หนึ่งวันที่ดิสนีย์ทาวน์เซี่ยงไฮ้กินอะไรบ้างไปดูกัน ร้านแรกไม่ได้อยู่ในโซนดิสนีย์ทาวน์แต่เข้ามาแล้วเห็นเลยเพราะร้านน่ารักรสชาติพอใช้ได้แต่ราคาแอบจุกมารวมร้านในดิสนีย์ทาวน์นะคะ
มาก ต่อ
ร้านแรกอาม่าแฮนด์ร้านดังเซี่ยงไฮ้ไม่มาไม่ได้เลยเมนูที่เราสั่งเป็น
เมด เม
signature ที่มันเป็นสีผสมผสมมาทุกคนเมนูนี้เท่านั้นอยากจะบอกอร่อยมากเต็มไปต่อเฮทีนะคะ
ต้อง ล้าน สิบ
เราเคยกินแล้วที่ประเทศอื่นรสชาติมาตรฐานอร่อยมากรู้สึกว่าในดิสนีย์ทาวน์เขาให้น้ำแข็งเยอะคือแบบต้อง
รส แต่
grape เท่านั้นเพราะว่าสดชื่น ไปต่ออย่าหยุดนะคะ เรามากินอาหารกันที่ร้านของโดนัลด์ดักร้านน่ารักมากๆ
รัก
ใครสายถ่ายรูปมาร้านนี้คือไม่มีผิดหวัง อาหารกลางๆนะทุกคนไม่ได้อร่อยหรือว่าว้าวขนาดนั้น ก็พอกินได้แต่เตือนนะอย่ากินพิซซ่าแล้วไปเล่นพวกรถไฟเหาะต่อ
นะ
เพราะไม่งั้นจะอ้วกเหมือนเรา ราคาก็คือจุกจุกเราซื้อทาร์ตไข่มาจากใน park นะคะทุกคนเพราะเราคิดถึงทาร์ตไข่ที่ฮ่องกงมาก
คน
ซื้อมาแบบสักพักแล้วแต่คือข้างในยังอุ่นๆอยู่เลย แล้วมันแบบอร่อยมากทุกคน คือเราไม่ได้คาดหวังแต่คือมันอร่อยมาก ทุกคนฝากดู vlog ใน YouTube ฉบับเต็มของเราด้วยนะคะ บอกละเอียดบอกหมดแน่นอน